สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครูกี้นะคะ วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับรายวิชาภาษาไทยนะคะอ่าตะกี้นะคะ เครื่องมีอุปสรรคนิดหน่อยนะคะ มันค้างนะคะ ไปต่อไม่ได้นะคะ ขอบคุณที่พวกเรายังอยู่นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามานะคะ ขอบคุณที่ยังรอครูอยู่นะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเจอกันนะคะ ในบทที่แปดนะคะเราจะมาเรียนกันเรื่องประโยคนะคะ อ่าเราก็เจอกันแล้วในสำหรับรายบท แต่วันนี้เรามาทบทวนกันอีกทีนึงเพื่อเราจะเผื่อว่าพวกเราลืมนะคะอ่ายังลืมกันหรือยังไม่แน่ใจนะคะ เรื่องประโยคเดี๋ยวจะพวกเราจะต้องไปทำแบบฝึกหัดนะคะ นั่นก็คือการแต่งประโยคเนี่ยนะแปดสิบสามนะ เดี๋ยวครูขออนุญาตเปิดใน YouTube นะคะอ่ามันจะได้เร็วๆนะคะพอดีครูก็มีงานด้วยเดี๋ยวสักครู่นะจึ๊บจึ๊บอืมแป๊บหนึ่งนะคะ นักเรียนเอาแบบฝึกหัดขึ้นมาพลางๆก็ได้ค่ะลูกสักครู่นะคะครูขออนุญาตขยายหน้าจอนะคะวันนี้ฝนตกด้วยมาติดขัดนิดนึงอินเตอร์สัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วยอะไรด้วยนะ เดี๋ยวพวกเรารอนิดนึง
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ จ้าจ้ารอแป๊บนึงนะคะลูก ครูกำลังเปิดเนื้อหาใน YouTube อยู่
สวัสดีค่ะนักเรียนทุก
อันไหน
คนวันนี้มาเรียนเรื่องการแต่งประโยคในวิชาภาษาไทยกันนะคะ
บอกว่า ท่านน่ะทำดู
เราได้เรียนสระกันไปแล้วหลายสระแล้วใช่ไหมคะวันนี้เราจะ
นะ
นักเรียนปิดไมค์นักเรียนก่อนนะคะ
ครูคะดูทำแล้วค่ะหน้าแปดสิบสาม
นำคำต่างๆมาแต่งเป็นประโยคกันค่ะ
จ้า อยู่รอเป็นกำลังใจให้เพื่อนนะคะ
ก่อนหน้านี้เราเรียน
ค่ะ เดี๋ยวหนูจะส่งในไลน์ครูนะคะ
กันผ่านไปเราจะเรียนเป็นคำใช่ไหมคะนักเรียน
จ้า
ก็จะมีคำเช่นมานีดูภูเขาไปหาซึ่งคำเหล่านี้เป็นคำทั้งสิ้นเลยนะคะเป็นคำที่มีความหมายอยู่ในตัวเองแต่เราก็จะไม่รู้ว่าเอ๊ะดูใครเป็นคนดูนะดูเนี่ยแล้วดูอะไรล่ะ สามารถเป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาฝึกแต่งเป็นประโยคกันค่ะ ประโยคก็จะรู้ว่าใครเป็นคนทำอะไร ทำที่ไหนอย่างไรนะคะ เราไปดูความหมายของประโยคกันก่อนเลยค่ะ ประโยคคือการนำคำตั้งแต่สองคำขึ้นไป เอามาเรียงต่อกันแล้วได้ใจความสมบูรณ์นะคะ เราจะทราบว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร โดยการนำคำมาเรียงเป็นประโยคนะคะ ต่อไปเรามาดูส่วนประกอบของประโยคกันค่ะ อย่างแรกที่จะต้องมีก็คือประธาน กริยา แล้วก็กรรม นักเรียนพูดตามครูสิคะ ประธาน กริยา กรรม โอเค ประธานกริยากรรมหมายถึงอะไรครับครู ดูตัวอย่างเลย อันนี้ประโยคที่ครูมาให้ แมวกินปลา แมวเนี่ยเป็นประธานค่ะ หมายถึง <coughs> คนกิน อ่า คนที่ทำ ผู้เป็นผู้กระทำ ในที่นี้ก็คือแมวใช่ไหมคะ แมวเป็นคนกินปลา เพราะฉะนั้นแมวเป็นผู้กระทำ ต่อไปคำว่ากิน คำว่ากินเป็นกริยาค่ะ กริยาคือกิน แมวทำอะไรแมวกิน กริยาเป็นท่าทางนะคะ เป็นลักษณะที่เขาทำขึ้นมานะคะ ต่อไปกรรมก็คือปลานะคะ ปลากรรมคือผู้ถูกกระทำ ปลาเป็นผู้ถูกกระทำค่ะ เป็นผู้ถูกแมวกินนะคะ แมวกินปลา ปลาถูกกิน แมวปลาเลยเป็นกรรมค่ะ เรามาดูตัวอย่างของประธานกันนะคะ ประธานสามารถเป็นได้ทั้งคน สัตว์ สิ่งของเลย อย่างตัวอย่างแรกค่ะ โทษนะคะ <coughs> พ่อ พ่อเป็นประธาน พ่อเป็นประธานได้อย่างเช่นประโยคว่า พ่อไปนาอ่าใครเป็นคนไปนาล่ะคะ ก็คือพ่อ พ่อเป็นประธาน พ่อเป็นคนไปนานะคะ ต่อไป อีกา อีกาก็เป็นประธานได้ เป็นสัตว์ใช่ไหมคะ คนสัตว์สิ่งของ ดินสอก็เป็นประธานได้ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างของกริยา เช่นคำว่ากออีนอ กิน อ่า คำว่ากิน เป็นกริยาได้ ต่อไปคำว่าไปค่ะ อย่างตัวอย่างของเรา เหมือนคือรูปเด็กๆกำลังไปโรงเรียนใช่ไหมคะ ไปเป็นกริยานะคะ ต่อไปคำว่าหาค่ะ หาก็เป็นกริยาได้ ตัวอย่างที่ครูนำมา ต่อไปกรรมค่ะ ยกตัวอย่างเช่นแม่ เอาแม่เป็นกรรมได้ยังไงได้สิ ถ้าอย่างเช่นครูแนนรักแม่ อ่า ใครเป็นคนถูกรักคะ แม่ใช่ไหมคะ เป็นคนถูกกระทำ เป็นคนถูกรักแม่ หรือว่าพ่อดูแลแม่ ใครเป็นคนถูกดูแลคะ ก็คือคุณแม่ก็เป็นกรรมได้นะคะ ต่อไปตัวอย่างต่อไปคือหนังสือ อ่าหนังสือเป็นกรรมได้เช่นฉันอ่านหนังสือหนังสือเป็น ผู้ถูกอ่านนะคะ บ้านอ่าบ้านก็เป็นกรรมได้ พี่ไปบ้านพี่ทำความสะอาดบ้าน ก็เป็นกรรมได้ทั้งนั้นนะคะที่เราเรียนมาเนี่ยมันคือประโยคสามส่วน ซึ่งจะประกอบไปด้วยประธานกริยากรรมใช่ไหมคะประธานกริยากรรมเรารู้อยู่แล้วยกตัวอย่างเช่นแมวร้องเออแมวกินปลานะคะอ้าว ประโยคเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีสามส่วนเสมอไปนะคะประโยคมีสองส่วนก็ได้เช่น นกบิน อ่ามีแค่ประธานกับกริยาเราก็สองอย่างเราก็เข้าใจแล้วว่านกกำลังบินไม่จำเป็นจะต้องบอกว่าบินไปที่ไหนบินยังไงแค่นี้เราก็เข้าใจหรือว่าพ่อยืน
ครูคะ
อ่าพ่อ
ให้หนูส่งอันที่หนู
ค่ะ
พ่อยืน
แล้วไปส่งให้ครูในไลน์ครู
ใช่ไหมคะแต่วันนี้เราเรียนเรื่อง
ได้เลยใช่ไหมคะ
ส่วน แล้ววันนี้
จ้า
จะให้นักเรียนจำได้ง่ายขึ้น
อ่าโอเค
ค่ะ
เราจะพานักเรียนไป
ค่ะโอเคนะคะ ทบทวนไปเพราะค่ะแล้วพวกเรารู้อยู่แล้วนะคะ วันนี้ครูมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่า เดี๋ยวเวลาใกล้จะหมดแล้วเหลือประมาณเจ็ดนาทีนะคะครูทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประโยคนะคะ มีสามส่วน อ่าโดยทั่วไปแล้วประโยคมีสามส่วนมีประธานกริยาแล้วก็กรรม นะคะ ถึงจะให้เข้าใจได้นะคะ ประธานกริยากรรมนะ ประธานนะคะอ่าตัวกระทำนะคะกริยานะคะอ่าว่าทำอะไรนะคะ กรรมคือผู้ที่ถูกกระทำโอเคนะ แต่มีกรณีนะบางกรณีนะคะ สามารถเข้าใจได้เลยมีแค่ประธานกับกริยาก็เข้าใจได้เหมือนเช่นนกบิน นะคะอ่าฉันร้องไห้นะคะแบบนี้เข้าใจได้ว่าฉันสวย นะคะฉะนั้นเราต้องขึ้นอยู่บริบทนะคะ บางบางประโยคนะต้องการกรรม บางประโยคไม่ต้องการกรรม นะคะอ่าเราต้องฝึกเยอะๆนะถึงจะรู้ทีนี้นะคะ เราไปดูนะคะ งานของวันนี้กันนะคะ อ่าไม่ยากเลยวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ งานของวันนี้นะคะ เปิดเป็นหน้าแปดสิบเก้านะคะ อ่านักเรียนปิดไมค์ของตัวเองก่อนนะคะ
ไม่ไม่ ก็พูด
นักเรียนปิดไมค์ของตัวเองก่อนค่ะ อ่าเบอร์หน้าแปดสิบห้านะไอ้แปดสิบสามนะคะ ไปดูแบบฝึกหัดของนี้กัน อ่าโอเคนะคะ ฟังคำชี้แจงนะคะให้นักเรียนแต่งประโยคนะคะ โดยให้มีคำต่อไปนี้อยู่ในประโยคเดียวกันนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้นักเรียนแต่งประโยคโดยให้มีคำต่อไปนี้อยู่ในประโยคเดียวกันนะคะ อ่ มาดูความหมายก่อนนะคะ วันนี้การบ้านหน้าเดียวเองนะคะ ไม่เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายเพื่อนักเรียนจะได้ไปแต่งง่าย ๆนะคะ ลูกอ่ะข้อหนึ่งนะคะ ความสุขกับวันศุกร์นะคะความสุขพวกเราอยู่เลรู้อยู่แล้วใช่ไหมความสุขมีความสุขนะคะ วันศุกร์นะคะ ชื่อวันนะคะ ชื่อวันหนึ่งนะคะ ในอ่าทั้งเจ็ดวันของเรานะคะอ่าวันศุกร์นะคะนักเรียนเราไปแต่งประโยคนะคุณไม่ต้องอธิบายความหมายเยอะแล้วอันนี้พวกเรารู้อยู่แล้ว ข้อสองสระน้ำนะคะอันนี้สระน้ำกับคำว่าสระบุรีนะคะสระน้ำนี่เรารู้อยู่แล้วสระน้ำนะคะ
ฉันมีสระ ฉันมีสระบุรีมี
อ่าสระน้ำเรารู้อยู่แล้วสระบุรีนี่คือชื่อจังหวัดนะคะ
น้ำ
จังหวัดสระบุรีนะคะ ต่อไปข้อสามนะคะ ให้ของนะคะ รู้อยู่แล้วใช่ไหมเขาให้ของนะคะวิบาเกนะคะ อันนี้ร้องไห้นะคะที่ย่อนะคะ
ไม่ ของน้อง
พวกเรารู้อยู่แล้วต่อไปข้อสี่นะคะ
ร้องไห้
หน้าม้ากับน่ารักนะคะ อยู่ประโยคเดียวกัน หน้าม้านี่สามารถตีความหมายได้สองแบบนะคะ ลูกอ่ะหน้าม้าในกรณีนะคะในกรณีแบบตามตามศัพท์มันเลยนะคะ อ่าหน้าม้านี่ทรงผมหน้าม้าก็ได้นะคะอ่าน้องตัดผมทรงหน้าม้าน่ารักก็ได้หน้าม้านะคะอ่าหน้าม้านี่หมายถึงผมทรงหน้าม้าก็ได้ หรือว่าหน้าม้าในกรณีที่ อีกอีกความหมายหนึ่งความหมายแฝงหน้าม้าก็คือไงคะ อ่าคนที่ ไม่ใช่ตัวตนจริง ๆ หน้าม้าปลอมมาอะไรแบบนี้นะคะอ่าเหมือนถ้าคนขายของในเฟซแบบนี้ เออนี่คือหน้าม้านะ ไม่ใช่นั่นจริงเหมือนว่าคนที่เขาจ้างมานะคะ อ่าหมายถึงตัวปลอมถ้าหน้าม้านี่ก็อีกกรณีหนึ่งนะคะ แต่ถ้ากรณีตามตัวเลย อ่าตัดผมทรงหน้าม้านี่แหละนะคะอ่าเหมือนอะไรคะ อ่าเหมือนตัวละครนะคะอ่า ตัวละครที่อยู่กับอะไรคะภูผาอ่าภูผากับน้ำใสอ่าน้ำใสตัดผมทรงหน้าม้านะคะอ่าน้ำใสพวกเราเคยเรียนไปแล้วใช่ไหมนะคะอ่าผูกโบผูกผมทรงน้ำพุนะคะผูกผมตรงกลางผูกโบสีชมพูใช่ไหมนะคะ ตัดผมทรงหน้าม้าอันนี้ ต่อไปอันนี้ข้าศึก ข้าศึกกับศึกหรอข้าศึกนี่หมายถึงไงคะ อ่าหมายถึงคนที่ต่อสู้กันนะคะข้าศึกก็คืออีกฝ่ายหนึ่งที่มาต่อสู้กับเรานะคะเหมือนในประเทศไทยเราชอบบอกว่าเนี่ย ข้าศึกประชิดเหมือนพม่าประชิดอะไรเนี่ยถ้าเราดูหนังโบราณนะคะอ่าเราก็จะรู้ศึกรอหมายถึงมันเสื่อมสภาพนะคะบูโกนานๆไปเราใช้มันก็บูโกด้วยอะไรแบบนี้นะคะ อ่า ต่อไปลดราคารถยนต์อันนี้เรารู้อยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องอธิบายเยอะแล้วลดราคาอันนี้รถยนต์เกโตนี่เรารู้อยู่แล้วต่อไปบรรเลงนะคะบรรเลงกับบันเทิงนะคะบรรเลงดนตรีทำให้เรารู้สึกบันเทิงใจอะไรประมาณนี้นะคะ พวกเราก็คิดเราเองจะแต่งยังไงนะคะ ต่อไปข้อแปดวันจันทร์กับลูกจันทร์นะคะอ่าวันจันทร์ อ่าลูกจันทร์นะคะ โอเคนะคะ การบ้านมีหน้าเดียวแค่นี้นะคะ อ่าโอเคนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวพวกเราถ่ายรูปนะคะ ส่งทางไลน์คุกกี้เช่นเดิมค่ะ อ่า
หนูส่งแล้ว
โอเค เยี่ยมมากวันนี้เดี๋ยวครูไปตรวจให้ค่ะ โอเคนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรมากเนื้อหานิดเดียวก็คือเรื่องเดิมที่เรียนไปแล้วแหละเคยเรียนไปแล้วเรื่องประโยคนะคะ อ่าหลายๆบทที่ผ่านมามันก็ต้องมีเรื่องการแต่งประโยคเข้ามานะครูก็สอนไปแล้ว แต่วันนี้มาทบทวนกันว่าพวกเราลืมนะคะ อ่า แบบฝึกหัดวันนี้นะคะ มีแค่หน้าเดียวนะ คือหน้าแปดสิบสามเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งทางไลน์กูได้เลยนะคะ โอเค ใครมีข้อสงสัยอะไรจะถามอีกไหม ถ้าไม่มีครูขอจบแค่นี้
ไม่มีค่ะ
โอเคนะคะเดี๋ยว
ไม่มีครับ
จ้าโอเคนะคะ เดี๋ยวครูจะไปโรงเรียนต่อนะคะ โอเคนะคะ อ่า สุดท้ายนี้ขอให้พวกเราดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ไปไหนอย่าลืมใส่เมสนะคะ อย่าลืมสวมหน้ากากนะคะอ่าโอเค
ครับ ครับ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 
จ้า โอเค รักและคิดถึงกันมากมายนะคะโรงเรียนเปิดจะได้เจอกัน
บ๊ายบา ย
โอเคสำหรับวันนี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บาย
ย